ก็คือหลักสูตร
อ๋อ
วิศวกรรม
เครื่องกลและก็
เครื่องกลและการออกแบบนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์กิตติพงษ์เยาวาจาค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่สนใจทางด้าน หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล รวมถึงวิศวกรรมหุ่นยนต์ด้วยนะครับ ที่คณะวิศววิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หลักสูตรเรานะครับ ผมก็จะเริ่มต้น ครับ ก็ผมนะครับก็เป็นอาจารย์กิติพงษ์เยาวาจาก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล ซึ่งในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ก็จะเป็นสาขาที่ มีหลากหลายส่วนด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นศาสตร์แรกๆเลยนะครับ ของทางด้านวิศวกรรม ซึ่ง ทางด้านวิศวกรรมเนี่ยครับ มันมีประวัติมายาวนานแล้วนะ แล้วก็เครื่องกลเนี่ยก็เริ่มคิดค้นออกแบบเครื่องจักร แล้วก็มาปฏิวัติอุตสาหกรรมของ ของโลกเรานั่นเอง ซึ่งมันก็มีบทบาทเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ย เราจะพบเห็นวิศวกรรมเครื่องกลเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งทางวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยสามารถเข้าไปทำงานได้หลากหลายส่วนด้วยด้วยกันนะครับ ทางวิศวกรรมหรือวิศวกรเนี่ยก็เป็นการประยุกต์ทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีการนำมาประยุกต์ใช้งานจริง ตัววิศวกรรมเครื่องกลทุกคนก็คงจะได้ยินกันนะครับว่า มันเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับ สมัยผมมาเรียนแรกๆเนี่ยก็มีความชอบทางด้านกลไกเครื่องจักร สำหรับน้องๆที่สนใจทางด้านเครื่องจักรนะครับ ก็จะเห็นว่ารอบตัวเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ เป็นนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนะครับ เครื่องจักรเนี่ยมีการ เปลี่ยนรูปแบบจากด้านกลไกธรรมดา นะครับ ไปสู่ทางด้าน เชื่อมโยงกับไฟฟ้าแล้วก็คอมพิวเตอร์มากขึ้น ทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยเราก็สามารถประยุกต์ทางด้านพื้นฐานตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ไปจนถึงระบบที่มีความทันสมัยทันสมัยมากขึ้น รวมถึงหลักสูตรใหม่ที่เราได้ทำการปรับปรุงตาม มาตรฐานนะครับ ก็คือ การประกอบวิชาชีพใช่ไหมครับ กวเนี่ยก็จะมีการควบคุมคุณภาพในการผลิตหลักสูตรของเราเนี่ยให้ทันสมัย เราก็มีการใช้ทางด้าน เอ ไอ เข้ามาช่วยกับเครื่องจักรกลด้วยนะครับ มีการเชื่อมกับหุ่นยนต์ทำให้วิศวกรเครื่องกลเนี่ยสามารถที่จะ ปรับตัวนะครับ แล้วก็ไปสู่ใน สมัยอนาคตได้ จะเห็นว่าหลายๆที่ในหลายๆโรงงานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ตั้งแต่พื้นฐานนะครับเวลาที่เครื่องจักรมีปัญหาเขาก็ต้องตามวิศวกรรมเครื่องกลก่อนดูว่ากลไกเนี่ยทำงานผิดปกติไหมแล้วก็สามารถเรียนรู้ต่อเพิ่มนะครับในเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็คอมพิวเตอร์ ก็มันจะสามารถเชื่อมโยงกับพื้นฐานทางด้านเครื่องกลได้ แล้วก็หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลของเรานะครับมีคำว่าการออกแบบขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้วิศวกรเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ใช้งานเป็นนะครับแต่จำเป็นจะต้องเข้าใจนะครับจนถึงพื้นฐานของมันและเราสามารถออกแบบพัฒนาสร้างนวัตกรรมตัวใหม่ขึ้นมาได้สร้างเครื่องจักรกลที่มีความทันสมัยแล้วก็รองรับ อุตสาหกรรมนะครับ จุดเด่นนะครับจริงๆเลยของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลที่นี่นะครับเรามี อาจารย์แล้วก็บุคลากรที่ มีจำนวนมากนะครับ ยี่สิบ กว่าท่านเลยนะครับ ที่พร้อมที่จะให้ความรู้กับน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนที่คณะของเรา ก็จะเห็นว่าก็มีทั้งผู้บริหารนะครับแล้วก็มี อาจารย์ที่มีประสบการณ์คอยแนะนำเราด้วยนะครับ มีหลากหลายสาขามากนะครับเพราะว่าเครื่องกลเนี่ยเขาอาจจะแบ่งออกมาเป็นหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของของแข็ง นะครับอย่างเช่นโครงสร้างของเครื่องจักรการที่เราจะ ออกแบบเครื่องจักรเป็นเรื่องของการดีไซน์เครื่องจักร วิเคราะห์ ความร้อนของระบบวิเคราะห์ อุณหภูมิ ในเครื่องจักรในโรงงานต่างๆ การใช้ของเหลวนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ ใช้ในการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบปิโตรเลียมนะครับหรือ ใน ระบบเครื่องจักรที่มีการใช้ไอน้ำเข้ามาช่วยนะครับในการถ่ายเทความร้อน โรงงานต่างๆเนี่ยมันมีเครื่องจักรหลากหลายมากนะครับเราก็จะมีอาจารย์ที่สอนทางด้าน พวกนี้ครบเลยนะครับ รวมถึงเรื่องของอัคคีภัย ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเครื่องกลด้วยนะครับ ทุกคนที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนวิชาเลือกเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์ที่ ดูทางด้าน ยานยนต์ที่คอยแนะนำเราด้วยนะครับ ทางด้านยานยนต์นี้เราก็เตรียมจะเปิดหลักสูตรเพิ่มเติมนะครับในภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนี้ก็จะมีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้าน ยานยนต์นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในรอบๆ เขต อี อี ซี หรือว่าเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกเนี่ยครับ ก็จะมีอุตสาหกรรมยานยนต์มากมาย แล้วก็เราสามารถพัฒนาเครื่องจักรกลต่างๆรวมถึง การวิเคราะห์ ช่วยออกแบบยานยนต์ในอนาคตได้ด้วย นอกจากนี้จะมีอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการออกแบบทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ ทุกคนก็จะได้เรียนรู้จากอาจารย์มากมายเลยนะครับ แล้วก็แต่ละท่านก็มีความรู้แล้วก็จบมาจากต่างประเทศจำนวนมากนะครับ รวมถึงมีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องบินนะครับ ในการออกแบบเครื่องบิน ถ้าใครสนใจทำโครงงานทางด้านเครื่องบินศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย ก็เป็นทางเลือกที่ น้องๆเนี่ยสามารถไปต่อยอด อา อาชีพในอนาคตได้ รวมถึงก็จะมีส่วนที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ ที่พัฒนาทางด้านหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัตินะครับ พวกนี้ก็จะมีการเชื่อมโยงระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มีการ เลือกเลือกใช้ระบบควบคุมทำให้เครื่องจักรหรือหุ่นยนต์เนี่ยทำงานได้สมบูรณ์ และอย่างที่เกริ่นไปเริ่มต้นนะครับ ในหลักสูตรใหม่ของเราเนี่ยมีการเพิ่มวิชาทางด้าน เอ ไอ เข้ามาด้วย ทำให้มันมีความ หลากหลายสมบูรณ์ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คือความจริงวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยก็มีการเกี่ยวข้องกับหลายสาขานะครับ ของการ จบไปแล้วก็มีอาชีพในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนใหญ่เราสามารถเข้าไป เริ่มต้นฝึกงานจากการซ่อมบำรุงเครื่องจักร ในโรงงาน ก็ทำให้เรามองเห็นนะครับว่าในเครื่องจักรโรงงานเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราต้องวางแผนในการเปลี่ยน หรือบำรุงรักษาเครื่องจักรยังไงบ้าง พอเรามีความรู้ความเข้าใจนะครับ เราก็สามารถฝึกในการออกแบบนะครับ ในการวิเคราะห์ อุปกรณ์โครงสร้างเครื่องจักรต่างๆ แล้วก็สามารถดีไซน์เครื่องจักรได้นั่นเอง หรือจะเป็นส่วนของทางด้าน thermo fluid นะครับ ทางด้านระบบท่อระบบการถ่ายเทความร้อน การถ่ายเทของไหลเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่สอน เพราะฉะนั้นเนี่ยแทบเรียกได้ว่าครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีส่วนยานยนต์สมัยใหม่ ส่วนของหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ที่เราก็มีแลบต่างๆมากมายนะครับ ได้ฝึกนะครับ อย่างเช่นมีวิชาปฏิบัติการเนี่ย แต่ละเทอมเนี่ยก็จะได้เรียน แลบประมาณสิบกว่าแลบด้วยกันนะครับ ซึ่ง ก็จะมีการฝึกทั้งปีสามปีสี่นะครับ ทุกคนก็จะได้คุ้นเคยกับการใช้ เครื่องมือในแลบต่างๆด้วยนะครับ รวมถึงการจบไปแล้วก็มีการทำงานทางด้านบริษัทปิโตรเลียมนะครับ หรือจะเป็นการใช้พลังงานในรูปแบบใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่า จะมีวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ย ประจำโรงงานอยู่ เวลาที่เราเรียนเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากพื้นฐานนะครับในการเขียน drawing นะครับ เพื่อที่จะไปดีไซน์ในการออกแบบ ในการวิเคราะห์พัฒนาเครื่องจักรต่างๆมากมาย ทีนี้ผมก็จะมาลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ สั้นๆว่า หลักสูตรของเรานะครับ ก็จะมี วิชาอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ เริ่มต้นอย่างที่ทราบกันนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง เรียนรู้วิชาพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับเพื่อให้เรามีความคล่องในการที่จะ ประยุกต์ใช้นะครับหลักฟิสิกส์หลักคณิตศาสตร์ต่างๆในการคิดวิเคราะห์ แล้วก็เราสามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ทางด้าน วิศวกรรมในการพิจารณาตัวที่ พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมนะครับก็จะมีการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นรวมถึงการใช้ engineering drawing หรือการเขียนแบบ เวลาเราเปิดแบบขึ้นมาดูเนี่ยอพอเราเป็น วิศวกรเนี่ยเราเปิดแบบปุ๊บอ่านอ๋อโอเค part นี้มีขนาดเท่าไหร่มีความแม่นยำเท่าไหร่นะครับในการผลิตชิ้นงานในการวิเคราะห์องค์ประกอบ หลังจากนั้นก็จะมีวิชาบังคับทางด้านวิศวกรรมที่น้องๆทุกคนจะได้เรียนซึ่งก็มากันเป็นชุดนะครับ มาครบเซตตามหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล แต่เราก็พยายามที่จะเสริมสิ่งใหม่ๆที่มันมีการปรับเปลี่ยน ใช้ในอุตสาหกรรมเพราะว่าอาจารย์ของเราเนี่ย มีการทำงานร่วมกับทางภาคอุตสาหกรรมจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วย ทางด้านภาคอุตสาหกรรมในการวิเคราะห์พัฒนาวิจัย จะเห็นว่าจะมีกลุ่มวิจัยมากมายเลยนะครับก็จะมีความรู้สอดแทรกเข้าไปทำให้ความรู้เนี่ยทันสมัยมากขึ้น กลุ่มวิชาบังคับเหล่านี้นะครับก็จะเป็นพื้นฐานทางด้านไฟฟ้าเครื่องกล กลศาสตร์นะครับการเคลื่อนที่ของอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องจักร อุณหพลศาสตร์หรือเทอร์โมไดนามิกก็คือ เรื่องของ เรื่องของความร้อนนะครับที่มีการถ่ายเททางด้านอุณหพลศาสตร์รวมถึงทางด้านของไหล fluid เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปทำงานมองที่เครื่องจักรตัวหนึ่งเนี่ยทำให้เราเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานของมัน เวลามันมีความผิดพลาดเราสามารถแก้ไขได้หรือเราสามารถที่จะปรับปรุงเครื่องจักรให้มันเหมาะสมได้นะครับตั้งแต่ต้นน้ำ พอมาปีสองนะครับเราก็จะเริ่มเรียนทางด้าน พวกนี้มากขึ้นแล้วก็มีการใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการวิเคราะห์เบื้องต้นอย่างเช่นวิชา Numerical Method ก็มีการใช้ประยุกต์เครื่องคอมพิวเตอร์ มีการเขียนแบบทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ทำให้เราสามารถออกแบบ รูปแบบโครงสร้างต่างๆได้ รวมถึงมีการ ออกแบบเชิงกลอย่างเช่น Mechanical Design ทำให้ เรามีความมั่นใจนะครับรวมถึงพอมาปีสามเนี่ยก็จะมีวิชาประยุกต์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดทางอุตสาหกรรมการสั่นสะเทือนเชิงกล กลศาสตร์ของเครื่องจักรเนี่ยทำให้เรามีความรู้แน่นทางด้านเครื่องกล แล้วก็มีวิชาต่างๆเช่นยานยนต์การเผาไหม้ นะครับแล้วก็อุณหพลศาสตร์ความร้อนต่างๆจะเห็นว่ามีวิชามากมายเลยนะครับที่ทำให้เรา ฝึกแล้วก็เรียนรู้ จนถึงปีสี่นะครับก็จะมีวิชาเลือกด้วยนะครับ แล้วก็วิชาสำคัญสำคัญ การควบคุมระบบอัตโนมัติการออกแบบเครื่องจักร ระบบปรับอากาศนะครับในอาคารพวกนี้ มันมีระบบปรับอากาศยังไงการวางแผน ของระบบปรับอากาศเพราะฉะนั้นทำให้ น้องๆที่จบทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยมีความหลากหลายนะครับในการที่จะเลือกว่าเราอยากจะทำงานหัวข้อไหน ส่วนวิชาเลือกนะครับก็จะมีกลุ่มของยานยนต์นะครับเป็นกลุ่มวิชาวิศวกรรมยานพาหนะ ก็จะมีอาจารย์ที่มาสอนทางด้านการออกแบบระบบยานยนต์ความปลอดภัยของระบบยานยนต์ ระบบ power train นะครับของยานยนต์ chassis แล้วก็การจัดการเครื่องจักรกลนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ น้องๆชอบกันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องใกล้ตัว แล้วเราก็สามารถประยุกต์เรื่องของการออกแบบพวกนี้ไปใช้กับระบบอื่นได้ด้วย หรือบางท่านก็อาจจะ ไปเลือกทางด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมีระบบท่อระบบอัคคีภัยการวางแผนโครงสร้างการควบคุมระบบควันไฟ นะพวกนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่สนใจ หรือจะดูทั้งเรื่องของพลังงานสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็มีวิชา ที่เปิดมารองรับด้วย เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆก็คือสิ่งที่วิศวกรรมเครื่องกลเรียนเนี่ยก็จะค่อนข้างหลากหลายนะครับครบประเด็น ทางด้านวิศวกรรม ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องกลนะครับหลากหลากหลายมากเลยนะแล้วก็สามารถทำงานได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น โรงงานต่างๆการควบคุมโรงงานการ ปรับปรุงการออกแบบชิ้นส่วนทางกลนะครับ อุตสาหกรรมพลังงานทางเลือกพลังงานต่างๆปิโตรเลียม เครื่องจักรนะครับรวมถึง อาจารย์นักวิจัยเนี่ยก็สามารถ เรียนทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลแล้วก็ไปต่อยอดได้หลากหลายมากเลย ผู้จัดการโรงงานนะครับที่ดูแลเรื่องของวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ย ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ วิศวกรรมเครื่องกลนี้ก็มี หลายคนเลยที่ไปเป็นผู้จัดการโรงงานข้อดีก็คือเราสามารถรู้ตั้งแต่กลไกของเครื่องจักรเวลาที่มันมีการดาวของระบบขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเข้าไป แนะนำลูกน้องแล้วก็จัดการ ได้ทันท่วงทีก็เป็น วิชาที่น่าสนใจเลยแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นจะต้องมาฝึกนะครับทั้ง lab ทั้งการทำโครงงานต่างๆซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะเรียนจากออนไลน์ได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโครงงานของวิศวกรรมเครื่องกลและการออกแบบ เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับที่หยิบมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ของนิสิตนักศึกษาในปีก่อนๆเนี่ยครับ อย่างเช่นการผลิตเครื่องจักรผลิตต้นแบบระบบอัตโนมัติหรือว่าจะทำโปรแกรม เพื่อที่จะวิเคราะห์ทางด้าน อุณหพลศาสตร์ ระบบอัคคีภัยต่างๆ มีเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นส่วนเล็กๆ ก็จะเห็นว่าพอเป็นวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ย เราก็สามารถสร้างตั้งแต่พื้นฐาน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรเนี่ย เราก็สามารถออกแบบได้ ให้ตรงกับเป้าหมายโจทย์ต่างๆ รวมถึงเราก็มีการสร้างรถฟอร์มูล่านะครับ ในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล ตอนนี้เราก็จะมีแลบต่างๆ พัฒนามากมายเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนี่ต้องเป็นโอกาสหน้านะครับ แลบหลายสิบแลบด้วยกัน แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างโครงงานที่นิสิตเขาก็ต้องคิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเอง สร้างต้นแบบต่างๆขึ้นมา นี่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นงานแสดงโครงงานที่รุ่นพี่นะครับ เขาก็คิดแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาออกแบบนะครับ มีการรวบรวมทางการออกแบบระบบความร้อนระบบยานยนต์ต่างๆ อันนี้ก็จะมีทางด้านหุ่นยนต์ที่นิสิตสนใจนะครับ รวมถึงการที่สร้างนวัตกรรมอย่างเช่นเตียงสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านหลังเป็นต้นนะครับ มีเครื่องจักรมากมายเลย อันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เรื่องของหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมีมีพานิสิตไปแข่งขันด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ ในอดีตที่ผ่านมาเราก็ผลักดันให้นิสิตไปแข่งขันในเวทีต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถ แล้วก็ทำให้เกิดการเรียนรู้